ค่ะก็ weekly ของในอาทิตย์นี้นะคะ ก็สำหรับเรื่องเอกสารพินัยกรรมนะคะก็ตามที่นัดกับพี่ก๊อฟเลยค่ะว่าเป็นวันจันทร์นะคะช่วง6โมงเช้า6โมงครึ่งเดี๋ยวยังไงช่วงวันอาทิตย์จะประสานงานกับพี่กิตอะค่ะว่าให้มารับนัดที่ไหนแล้วก็พาคุณแม่ไปนะคะแต่ก็ไม่แน่ค่ะเดี๋ยววันอาทิตย์ยังไงนะจะลองเข้าไป survey ดูแถวแถวโรงพยาบาลก่อนว่า เราทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมคะถ้าเกิดเราจองคิวหรือจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ายังไงจะผ่านไปแถวนั้นอยู่แล้วค่ะเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของหนังสือค่ะก็อาทิตย์นี้เนี่ยได้รับเข้ามา1เล่มแล้วนะคะกำลังแปลงไฟล์อยู่แล้วก็อีก2บทคาดว่าน่าจะได้วันอาทิตย์นี้นะคะ ของ2บทสตีฟจ็อบส์นะคะแนทให้เขาส่งทีละ2บทมาให้แนทค่ะเรื่องต่อไปเป็นเรื่องกทรถค่ะ SLK ก็เรียบร้อยดีค่ะเล่มเขาโอนกลับคืนมาเป็นเล่มพร้อมโอนละ ก็น่าจะวันจันทร์ค่ะก็จะโอนเงินให้เขามาทั้งหมด ห้าหมื่นเก้าร้อยเออ59,000บวกค่าสลับเลขอีก3,000ค่ะ เรื่องต่อไปเรื่องเช็คปืนโอนปืนก็ยังรอพี่ก๊อฟนะคะส่วนเรื่อง packaging ก็คือตามที่นัดแจ้งเลยค่ะว่านัดเอาไว้เจ้าหนึ่งค่ะ เจ้าหนึ่งวันพุธนะคะที่เป็นบริษัททำสติกเกอร์ค่ะชื่อPrecision นะคะนัดเข้ามาคุยเรื่องเขารับทำตัวที่เป็นกระดาษทั้งหมดนะคะกล่องกระดาษแล้วก็เป็นฉลากสินค้านะคะรวมถึงดีไซน์ create ด้วยประมาณนั้น เรื่องต่อไปเรื่องของจองรถนะคะกับเครื่องในภายใน ประเทศนะคะของใน USA แนทเลือกทำตัวจองรถก่อนค่ะก็พอจองรถได้จองตั๋วก็จะจอง คร่าวๆนะคะ พอโอเครถโอเคแล้วก็เดี๋ยวจะทำตั๋วต่อเลยค่ะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรค่ะส่วนเรื่องแบตเตอรี่ที่พี่กฝากแนทซื้อนะคะแนทส่งเมลไปคุยกับทางนู้นแล้วค่ะเขาส่งเมลกลับมาแล้วค่ะว่าเดี๋ยวเขาเช็คให้ว่าเขาจะสามารถส่งให้เราทางไหนได้บ้างค่ะอาจจะบวกเป็น FedEx หรือเป็น DHL นะก็แจ้งเขาไปแล้วค่ะว่าเราทางเราได้ทางนั้นโอเคทางนั้นให้ทางเขาลองจัดการให้หน่อยค่ะก็สำหรับอาทิตย์นี้ของ week นี้มีแค่นี้ค่ะ